ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดก็ดีดขึ้นมาในช่วงท้ายตลาดนี้นะคะ บวกมา 8-9 จุดแล้วนะคะ
ครับ
สัญญาณ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่
ค่ะ
เทคนิคนะครับ ได้บอกว่านะครับ บอกว่าตลาดมีสัญญาณ rebound นะฮะ
ค่ะ
มีสัญญาณ rebound เพิ่งบอกวันนี้นะครับ เป็นวันแรกนะครับ
อ่าฮะ
เริ่ม rebound แล้วนะครับ แนวต้านก็จะเป็น9 1422นะฮะจุด 38นะครับ
ค่ะ
แนวต้านต่อไปก็เป็น 1433.95 นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ 1439 นะฮะ
จุดอะไรคะ
คือตัด 1439 เนี่ยจุดตรงนี้บอกไม่ได้เพราะว่าจะต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ
อ้าวแทงไม่ได้ แทงจุด95 ได้ตัวเดียว
ต่ำไปทุกวันใช่
<laughs>
ที่แทนได้ก็คือจุด38นะฮะ
ตรงไหนอะวันไหนจุด38
38 1422.38 ก็คือไฮของเมื่อวานนะฮะอันนี้เป็นแนวต้านนะทางเทคนิค
อ๋อ <laughs> ไม่รู้วันไหนใช่ไหมฮะ
แล้วก็ 1433.95 นะครับ อันนี้จะเป็นแนวต้านนะครับ
ค่ะแนวต้าน
การ rebound นี่ ถ้าเป็นลักษณะนี้ rebound ได้หลายวันนะ
ค่ะ
4-5 วันนะ
ค่ะ
ครับ แสดงว่าตลาดเลือกที่จะ
rebound
rebound เพื่อจะยืดเยื้อนะฮะไม่เลือกที่จะลงไปจบนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นการ rebound นะครับ
อืม
ก็ตลาด rebound สรุปว่า หุ้นไม่มีปัญหาอะไรนะครับ rebound ไปก็คิดแล้วกันว่ามีหุ้นอะไรอยู่
อืม
จะผ่อนพอร์ตไหมอะไรนะครับ
ค่ะ
จะขายออกไปบ้างไหมอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ลองไปคิดดูนะครับ เพราะว่าถ้าแบบนี้ก็ยังไม่จบนะฮะ แต่อาจจะ rebound ยืดเยื้อ <laughs> ยืนอยู่แถวเหนือ 1,400ได้เป็นครึ่งเดือนนะ
อ๋อค่ะยืน
ทำได้นะครับได้นะครับ
อาจจะยืนนานเนาะ
ทำได้คือเลือกวิธีที่ผมบอกว่าเข้าภาษาเนี่ยไหมฮะ
ค่ะ
ใช้ 1,400เป็นแนวรับแล้วก็อยู่แถวเนี้ย 1,440 1,400 1,440อยู่แถวแถวเนี้ยเป็น sideway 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 เพื่อที่จะลงอีกหนึ่งระลอกเพื่อจบนะฮะ
อืม
แต่ไม่ใช่ reversal ให้ไปดูกราฟของ K-Bank นะฮะ
ค่ะ
ดู RSI ของ K-Bank ว่าที่มัน oversold 4 ครั้งมันเป็นยังไงนะฮะ เซ็ตเนี่ยเดินตามหลังมานะครับ
เดี๋ยวไปดูเลยนะพี่ K-Bank นะคะ
ใช่ลองดู K-Bank ที่ว่ามันใน RSI มันทำ oversold อ่ะครั้งที่ 1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4มันทำยังไงนะฮะ
I S I
คือมันไม่จบอ่ะพอพื้นฐานของ K-Bank ไม่จบมันก็จะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่แถวๆนี้ตรง 169.5 นี่ก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ169.5นะคะ K-Bank
ใช่ <coughs> ไม่หลุด 169.5 K-Bank น่าสนใจ
ไม่หลุดน่าสนใจเนาะ ไปกินน้ำก่อนไปกินน้ำก่อนไม่น่าสนไม่หลุดไม่น่าหลุด
<coughs> โทษครับ
นะ
rebound นะครับ ไม่ใช่ซื้อ
เลขาเอาน้ำให้พี่นิพนธ์หน่อย <laughs> อ่ะให้แล้ว
<coughs> โอ้ย ไม่เป็นไรต่อนะครับ
เอ้ย สำลัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อไปที่ TFEX นะครับ
TFEX นะฮะ TFEX เอายังไงใช่ไหมคะเอา
คนเล่นสั้นนะครับเป็น short เราเตือนมา2วันแล้วนะครับ ว่า short เนี่ยต้อง
ค่ะ
short น้อยๆนะครับ
short น้อย
แล้วก็ต้องทยอยปิด short ที่ short มาถูกไหมครับ
ๆนี่ ทะลุ922แล้ว stop loss ได้แล้วใช่ไหมคะ
ถามว่ารอไหม <coughs> ใคร short มานะควรจะล็อก profit ก่อน
ล็อก profit นะคะ
ล็อก profit ไม่ถึงว่าล็อกไปทุกราคาเลยนะฮะ
ล็อกกำไรไว้เลย
ล็อกกำไรเลยใคร short มานะครับใคร short มาตั้งแต่956อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือต้องล็อกกำไรละเพราะว่าการผ่าน
ค่ะ ล็อกกำไร
915.8 นะฮะในระบบของเราจะบอกการผ่าน
ค่ะ
915.8 เนี่ยเป็นสัญญาณ long แรกของเราเลยนะฮะ ซึ่งเกิดขึ้นตอนนะครับ
ค่ะ
915.8 ก็จะเกิดขึ้น วันนี้ตอนเปิดตลาดช่วงบ่าย ตลาดช่วงบ่ายวิ่งกลับมานะครับจาก 910 นะฮะ ตรงนี้เป็นสัญญาณแรกนะครับแล้วก็
อืม
เป็นสัญญาณ long ไม่ถึงว่า long close ของขา short นะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่สัญญาณ open long นะฮะ สัญญาณ open long เนี่ยถ้าจะเกิดได้ก็คือจะต้องขึ้นไปเหนือ
อืม
929.4 นะครับ
เทรนนะคะ
ใช่ใช่เราดูเทรนเป็นหลักนะฮะ ตอนนี้ต้องบอกว่า rebound ได้อยู่นะครับ
เหนือกันเนื้อ
อันนี้อยู่ที่ว่าใครเล่นสั้นใครเล่นยาวก็แล้วแต่นะครับ เอาเป็นว่าใครเล่นระหว่างวันแล้วไป short ไว้ 910 915เลยอันนี้คุณต้องปิด
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามีโอกาสขึ้นต่อได้อยู่นะครับ
ค่ะ
สัญญาณของ TFEX เหมือนกันบอกว่าเป็นสัญญาณ rebound เป็นวันแรกนะฮะ
rebound เป็นวันล่าง
เป็นวันแรกนะครับ โดยแท่งเทียนของ ตัว U นะครับทั้ง3แท่งเนี่ยนะครับก็คือ2แท่งหลังนี่ก็คือทำ higher high higher low นะฮะ คือยก high ยก low ขึ้นไป2ตัวละนะครับ ของ daily chart เลยนะฮะอันนี้ต้องยอมนะครับเพราะยกได้2ตัวนะครับแสดงว่ามี low 3 low ไม่ทำ low นะครับ เหลือ 922.5 ถ้าเบรกขึ้นไป ก็คือสรุปว่าจะขึ้นไปละนะครับจะ rebound ได้แรงนะฮะ
9 9 ขอตัวเลขอีกนิดนึง922
922.5
922.5 นะคะ
ถ้าเบรกก็แสดงว่าจะขึ้นไปได้นะครับถึงแนวต้านนะครับก็คือจะเป็นได้ถึง931นะฮะ
ค่ะ
931 ขึ้นไปได้นะครับ
ค่ะ ไปได้เนาะ
931 ขึ้นไปได้นะครับแล้วถ้าปิดได้สูงกว่านะครับ
ค่ะ
929.4 นะครับเพราะฉะนั้นการเล่น TFEX อย่าเสี่ยงนะครับ อย่าเสี่ยงนะครับในตลาดแบบนี้ที่คนขายไม่ได้อยู่นะครับประกอบกับต่างประเทศกำลังจะ rebound นะฮะ ได้หลายวันนะครับ
คนขายไปเข้าพรรษาอยู่อ่ะ
ใช่มันจะ rebound ได้มันเคย rebound ได้7วันนะ
มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ rebound
มันมีโอกาส rebound ได้5วัน7วันเพราะฉะนั้น
ได้ 5 ถึง 7 วัน
ใคร short มาเนี่ยก็คือพอแล้วล่ะนะฮะ
ค่ะ
พอได้ละนะครับพอไปช่วงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย short ใหม่นะฮะ
นะคน short กินปะ
ถามว่าจะ long ขึ้นไปไหม long ขึ้นไปไหม ตามระบบของเราเนี่ยนะครับ คือระบบของเราเราก็คือเราไม่เล่น rebound เลยนะฮะ
ค่ะ
เราจะรอ short อย่างเดียวนะครับเพราะเราดูตรงนี้ไม่ใช่ reversal นะครับ
อ๋อค่ะ
เรารอไป short ใหม่ส่วนคนที่มาแล้วนะครับไปถึงมีความชำนาญในการเล่นระบบของเรามานานแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้า long มาตั้งแต่ 915 นะครับก็คือถือต่อได้ ความหมายนี้ก็คือว่าก็คุณจะ long ตรงนี้ก็ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าคุณชำนาญแล้วนะแล้วคุณรู้ stop loss ไหม ถ้าคุณ long ตรงนี้ใช่ไหมครับ stop loss อยู่ที่ 910.5 คุณเอาไหม10 จุด stop loss อยู่ไกลนะครับ
อืม
ไปถึงคนเล่นเทรนนะฮะซึ่งมันก็คือเล่นไม่ได้นะครับเอา stop loss ใกล้สุดเลยนะครับของคนที่ long นะครับ 915.7
ลองตรงนี้นะคะ
ถ้า long ตรงนี้ 915.7 เป็น stop loss
ค่ะ 915.7
นะครับ ตลาดต่างประเทศหรือว่า เราหยุดพรุ่งนี้วันหนึ่งเราเปิดวันศุกร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันไม่มีอะไรกระทบในเชิงลบ
ค่ะ
จะไม่มีอะไรกระทบในเชิงลบที่อยู่ดีๆทำให้กระโดดพรวดลงไปหลุด900เลยเนี่ยจะไม่มีนะฮะ
แต่กระโดดขึ้นได้ไหมคะ
แต่ถ้าหลุด กระโดดขึ้นเนี่ยก็คือเป็น short อย่างเดียวเลย
ถ้ากรณีนั้น
ถ้ากรณีเปิดโดดขึ้นนะก็เป็น short อย่างเดียวเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตลาดมีเปิด gap ไว้นะครับ เปิด gap ของ day เลยนะครับของ daily chart นะครับเปิด gap ไว้ที่ 923 จุดนะ เพราะฉะนั้นนะการโดดขึ้นไปก็คือขึ้นไปปิด gap อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ อาจจะจบลงเลยก็ได้นะครับ
โดดขึ้น short เลยนะคะ
ถ้าวันเช้าตลาดเปิดมาบวกจุดเนี้ย short ใส่เลย
ตอนนี้มันปิดตอนท้ายเนาะ
ใช่
มันบวก
pattern นี้เป็น pattern rebound ได้นะครับได้
ค่ะค่ะ
เป็นแท่ง doji สองแท่งนะฮะ
อืม
ของเซตก็เป็น doji วันนี้เป็น doji อีกหนึ่งแท่งนะฮะเป็น doji ก็คือแถวๆนี้มีแนวรับมีแรงซื้อดันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ต้องว่าตาม เทคนิคที่บอกเราได้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานไม่ได้บอกนะครับเมื่อวานยังเป็นแท่งแดงอยู่นะครับเมื่อวานเป็น
อืม
divergence ระหว่าง เมื่อวานเนี่ย future บอกนะฮะ future ที่ผมบอกว่ามันเป็นฮารามินะฮะ
ค่ะ
แต่เซตไม่เป็นนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ตัวของ future นะก็ confirm แท่งที่3นะครับแต่ถ้าขาดเลยวันนี้
อืม
future เคลียร์922.6 นะอันนี้ขาดเลยว่า มีโอกาสขึ้นต่อวันศุกร์เลยนะฮะ แต่นี่ยังไม่ขาดนะครับ ทำไมไม่ขาดเพราะเป็น rebound นะฮะไม่ใช่เป็น reversal นะครับ
เอาถ้าวันนี้ขาดตอนเย็นอีก10 นาทีนะ
ได้ไหมดูนิดนึงนะครับ
<laughs> ต่อ
เซต50 934นะครับ934นี่920นะฮะก็ห่างอยู่ประมาณ14 point นะครับถ้าจะทำก็ได้อะโชว์หน่อยสิ
โชว์ใครจะมีตังค์โชว์เนี่ย
โชว์ดิ
ใครลองมาจัดหน่อยดิ
ทำก็โชว์ดิ ใช่ ไม่ใครอยากลองต่ออาจารย์ดิ
คนลองมาเลย จัดเลยขาลอง
เอาให้เห็น 922.6เนี่ยนะครับเอามาเอาให้เกียร์เลย
ค่ะ
ครับ ผมว่านะมันก็คงเป็น long close หรอไหมครับ แต่ถ้า open long อ่ะคิดนาน ไปถึงมือหนักๆนะมือใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็นอะไรนะถ้า long close ผมว่าทุกคนนะกล้าทำเพราะว่าเป็น take profit นะฮะคือพวกเราเนี่ย short ขึ้นมาตั้งแต่ 970 950นั้นเรากล้า long อยู่แล้วแต่ long close นะครับ แต่ open long เนี่ยไม่ระบบเราไม่แนะนำนะฮะ เป็นแต่ว่าคุณมือฉมังเวทมากนะฮะ แล้วคุณก็กล้าเสี่ยงมากปิดวันหยุดวันหนึ่งคุณก็ไม่กลัวอะไรนะครับ อันนี้ก็ลองไปนะฮะแล้วครับ
ปิด ลองได้ป่ะ
อันนี้ TFEX นะครับ ไปทองนิดเลยไหมครับ
เชิญครับพี่ไปทองแล้ว
ผมไปทองก่อนแล้วกันแล้วถ้าจะกลับมาหุ้นก็ว่าไป
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ เดี๋ยวไปทองก่อนก็ได้เดี๋ยวมาหุ้นจบแล้วเดี๋ยวมาเคลียร์หุ้นกับพี่นิดนึง
ก็ ทองคำวันนี้ ทองคำยังบอกว่ายังอยู่ในการ rebound อยู่นะฮะยังไม่ได้จบการ rebound นะฮะ ทองคำน่าลุ้นวันศุกร์เหมือนกันนะครับแท่งนี้ยืนออกข้างได้8แท่งเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ว่าทองคำ มันก็จะโชว์ เทคนิคมันจะบอกเราเองนะฮะ ว่าแล้วมันจะขึ้นหรือมันจะลงนะฮะ
ค่ะ
นะครับไปได้ทั้งสองทางนะครับ
ทองคำนะฮะ
เป็นไปได้ทั้งสองทางเราต้องดูมาแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ยืน4แท่งมายืน2 4 6 7 8แแท่งเนี่ยวันศุกร์เนี่ยมันจะต้องมีเล่นขึ้นก็เล่นลง
ค่ะ อืม
นะครับแล้วค่อยไปดูนะฮะโอกาสขึ้นก็มีโอกาสลงก็มีนะฮะ
ค่ะ
แต่เราจะรู้ว่าเราควรจะทำนะฮะทองคำวันนี้จะเทรดแคบมากนะครับสำหรับคืนนี้นะครับอาจจะเทรดแค่
อืม
4-5 เหรียญนะฮะ ก็วันนี้ไม่ต้องเล่นอะไรนะฮะแต่มันเบรกเมื่อไหร่ต้องทำนะครับทองคำถ้าจะขึ้นนะครับก็คือดูที่
ค่ะ
1098.81 นะถ้าจะขึ้นนะครับถ้าจะลงนะครับก็หลุด 1090.5 นะครับ
หนึ่งนะฮะ 1090
หลุด 1090.5 เป็น short นะฮะ
1090 จุด
แล้วถ้าเบรกนะฮะ
short
1098.81 ก็จะเป็น long นะฮะ
10 1
98.81 อันนี้เป็น long นะครับ
1098.81เป็น long อุ้ยทำไมมันละเอียดอย่างนี้นะเนี่ย
อันนี้เป็น long ก็มันแคบแล้วไงฮะมันบอกว่าท่านไปทางไหนเราต้องตามไปทางนั้น
โอ้ยตายละละเอียดยิบเลย
นะครับ
1090.65นี่ short นะคะ
ถ้าหลุดนะฮะ
ถ้าหลุดนะต้องมีท่าด้วยนะคะวงเล็บท่าหลุดนะคะ
หลุด ใช่
ถ้าหลุด short
เขาเรียกบอกว่ามันทำ consolidate พร้อมที่จะ เบรกแล้วไปทางไหนแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะรอไป
แต่ถ้ามันไม่เบรกก็อย่าไปยุ่งกับมัน เราให้มันเบรกก่อนนะฮะอันนี้กลับมาที่หุ้นหลายตัวคุณมันว่ามาเลย
อ่ะ ของหุ้นที่มีชีวิตเกิดมาเกือบตายเมื่อเช้าเกิดมาอีกแล้ว
นะฮะ ไรนะ
ใช่
ไรเป็นยังไงอ๋อลากขึ้นไปข้างบนนะ
ไปยุ่งกับเขาโดนตบกิ้งเลย
ลากขึ้นไปยังไงก็แล้วแต่นะ
อ่ะดูเทคนิคนะนักลงทุน
แม้จะลากขึ้นไปยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแท่งนี้ก็เป็นแบบเป็น
ไปดูเทคนิค
คือถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นเขาเรียกสัญญาณ reversal นะครับ
ค่ะ
ถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็บอกว่าคุณอย่าไปยุ่งกับมัน <laughs> อยู่ดี แท่งนี้จะมันถ้ามันอยู่ข้างล่างเนี่ยอันนี้เป็นแบบว่า reversal แรงมากนะฮะ
แล้วมันจะกระโดดไปเที่ยวเท่าไหร่พี่
ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็มัน
ของมีเจ้ามีของเนาะเจ้าแรง
เจ้าแรงเจ้าแรง
เหงือกงักงักงัก
คือผมคิดว่ามันอาจจะเกิดจากการข่าวที่ออกมาว่าเพิ่มทุน35 ตังค์เลยเนี่ยนะ
ฮะ
แล้วมันก็ทำให้เกิดการหักหลังอะไรบางกลุ่มก็ขายออกมาก่อนนะ
ค่ะ
ความเห็นผมมันต้องกลางวันนะฮะเพราะถ้าหุ้นถ้ามีแตกแถวกันแล้วเนี่ยผมก็จะอยู่เฉยๆนะ
เราลาก แล้วก็เคลียร์ได้แล้วยังอ่ะ
แต่ ผมว่าเขาน่าจะเขียนได้แล้วนะแต่เขาจะต้องทำยังไงต่อล่ะ
นั่นแหละพี่ดูอีกให้หน่อย
เขาจะต้องไงต่อเพราะว่าทุกอย่างจากนี้ไปมันบอกว่าไม่ซื้อแล้ว มัน overbought ด้วยออกไหมฮะมันเข้าเขต super overbought คือมันไม่ซื้อแล้วไง
ค่ะ
เข้าใจไหมครับคือมันไม่ซื้ออะแต่คุณจะขายจะอะไรเนี่ยเรื่องของคุณนะฮะ
นั่นแหละขายไหม
ขายไหมนะครับ volume แบบนี้แท่งแบบนี้ก็คือว่าไม่ซื้ออะแล้วก็ทยอยขายอะ
อ๋อไม่ซื้อแต่ทยอยขาย
ทยอยขายแต่ไม่ขายหมดหรอกนะฮะเพราะเจ้ามันแรง แท่งนี้เจ้ามันแรง
ถ้าขายตรงบริเวณไหนถึง นับจากตรงนี้ราคาเนี้ย
คือหุ้นพวกนี้นะผมเรียนคุณม่อนนิดนึงว่า
เอาสนุกสนุกพี่
มันอยู่นอกกฎเกณฑ์
ค่ะอยู่นอกกฎเกณฑ์ด้วย
ของกติกาของเทคนิคอลเขาเรียกทุบนิคอล เจ้าจะลากกระชากต่อไปก็เชิญนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับต้นทุน
มีคนฝากถามจะมี Twitter Top ไหมทวิต
คือ Twister Top เนี่ยนะครับก็คือ90ตังค์กับ90ตังค์เมื่อวานเนี่ยนะฮะ Twister Top ความหมายของมันคือวันนี้ต้องเป็นแท่งแดงนะ อันนี้มันเกี่ยวนะครับ
ต้องเดี๋ยวจดไม่ทันต้องเป็นแท่งแดง
ถึงว่าเมื่อเช้าอะถ้ามันเปิดที่90ตังค์นะฮะ
ค่ะ
แล้วมันลงมาปิด85ตังค์ อันนี้เขาเรียก Twister Top
อ๋อค่ะ
แต่นี่มันเปิดที่เวลามันเปิดที่85แล้วมันขึ้นไปที่90ตังค์แล้วมันลงมาข้างล่างใช่ไหมครับแล้วมันวิ่งกลับไปที่90ตังค์อันนี้เขาไม่เรียก Twister Top นะครับ
อ๋อค่ะลงมาข้างล่าง
เพราะถ้าเป็นแท่งแดงเนี่ยเรียก Twister Top นะผมสรุปอย่างนี้
ต้องเป็นแท่งแดงนะวงเล็บแท่งแดงนะโอเค
ก็เป็นแท่งแดงครับอันนี้ความรู้นะครับถามมาตอบให้นะฮะ
Twitter Top
ไม่ใช่ Twister Top
อันนี้เป็นทวิตอะไรพี่ทวิต
อันนี้มันก็คือว่ามันก็คือกลับมาที่เดิมนะฮะตัวนี้มันก็เป็น
กลับมาที่เดิมนั้น
doji ตัวหนึ่งที่หางยาวมานะครับ
หางถ้าหางยาวนี่หมายความว่า
ซึ่ง ขึ้นไปโดยถ้ามี volume นะฮะ
ขึ้นไปถ้ามีคนดันต่อ
หมายถึงว่า คือต้องบู๊ต่อเลยวันศุกร์
ขึ้นไป
บู๊ต่อไปบาทหนึ่งนะฮะ
บูต่อนะฮะ
บู๊เปิด gap อะไรก็ได้เล่นท่าจบไปเลยนะครับ ก็เล่นไปต่อเลยนะถ้าบู๊ต่อไปเลยนะฮะ
ค่ะ <laughs> มันดีนะ
ถ้าไม่บู๊จะโดนขายไง ก็ต้องบู๊ต่อ
ค่ะบูต่อนะ
เปิดมาก็เปิด90ตังค์แล้วก็ปิดบาทหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
แต่เปิดมาแล้วหัวทิ่มล่ะพี่
วัน ไม่ท่านนี่หัวทิ่มเจ้าตายเอง
อ๋
เจ้าไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้ว
อเจ้าถ่ายเองด้วย
เจ้ามีต้นทุน35ตังค์อยู่เจ้าไม่กลัว
มันดีอ่านทางเจ้ากันเจ้า
เจ้าไม่กลัวเจ้าไม่กลัวนะฮะ
อ่านทางถูกจุดธูปจุดเทียนไป
เว้นแต่บอกว่าการเพิ่มทุนเนี่ยเขาไม่อนุมัติอะไรเงี้ยนะอันนี้โลก
อ๋อ
นะครับ
อ่ะแล้วก็อันนี้หุ้นตัวอย่างที่ให้คุณนิพนธ์ดูทางเทคนิคนะคะคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูแต่ว่า KBank คุณนิพนธ์พูดแล้ว169นี่น่าสนใจนะคะถ้าย่อมาตรงนั้น
จะไม่หลุดนะฮะ
ตรงนั้นนะคะ ค่ะส่วนปตท.อันดับ2ที่ดีดกลับมาแล้วคะ
เพราะเขาก็เป็น rebound ธรรมดานะฮะ
ปตท.เป็น rebound นะคะ
เป็น rebound แล้วก็ชน321นะฮะแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ย่อนะฮะปตท.กำลังหา bottom อยู่นะฮะ
โอ้โหไปหาทำไม
หา bottom หาอยู่
อย่าหาเลยไปเถอะ
จะหา bottom อยู่นะครับถ้าว่าปตท.
อย่า bottom เดี๋ยวดูให้พี่
มีก็ยังมีสัญญาณ
bottom มันเก่า
rebound นะสัญญาณ rebound อยู่แถวๆนี้ต้องบอกว่าปตท.แถว313เนี่ยเป็น
อ่ะ
bottom ชั่วคราว
313 bottom ช่วง
เป็น bottom ชั่วคราวนะฮะ
ค่ะ294 bottom หนัก
ถ้าจะไปวันจันทร์ต้องไป
ถ้าวันจันทร์
วันจันทร์ต้องไปเพื่อเบรก RSI ขึ้นเหนือ30นะฮะ เป็นสัญญาณซื้อกลับขึ้นไป rebound ขึ้นไปถึง333จำได้ไหมครับตัวเลข 333นะครับหลุดตรงไหนมาต้องวิ่งกลับขึ้นไปตรงนั้นนะครับ
ค่ะตัวเลขนี้จำได้เสมอค่ะ ประมาณนี้ขึ้นลงขึ้นลง อืม
พอถึง333เรามีหน้าที่ทำอะไรครับ pull back ลงมาเลยนะครับ
ค่ะ
ขายกดลงมาใหม่นะ
ขายบนซื้อล่าง
ใช่ขายกดลงมาใหม่นะถ้าขึ้นไปเลยนะครับสัปดาห์หน้าขึ้นไปเนี่ยเพราะจะดูในกลุ่มแล้วเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
คงมีกลุ่มน้ำมันนะที่วันนี้ถ้าเราเห็นว่ากลุ่มน้ำมันปตท.สผ.
ค่ะ
TGC ที่ทำเซ็ตขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนแบงก์เนี่ยยังสลับตัวกันอยู่ K-Bank กับ BBL ยังโดนแรงขายนะฮะ
ค่ะ
นะครับยังไม่สามัคคีเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะอืม
สู้ๆวันนี้น่าจะเป็นเงินที่ขายจากเมื่อวาน
ค่ะ
คือกองทุนขายหุ้นเมื่อวานวันนี้มันซื้อกลับนะฮะ
อืม
แล้วถ้าเราดูว่าหมดหรือยังถ้าหมดก็ไปต่อไม่รอด
ค่ะ
นะครับ
อ๋อแล้วอีกตัว
ไปเรื่องลุม3วันนี้น่าจะ3ลุม1นะลุมฝรั่ง
ค่ะ อ๋อเอ๊ะตัว
คนไทยลุมฝรั่ง
ค่ะเห็นล่าสุดพี่นิพนธ์นะคะ story ว่าด้วยเรื่องนี้นะคะทางด้านรัฐมนตรีการกระทรวงคลังจะมีการแถลงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวันที่4สิงหาคมนะคะก็เป็น
ครับ ครับ คือเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องพูดฮะ
ค่ะ
คือเมื่อกี้ผมก็ดูข่าวเหมือนกันว่าข่าวมันออกมาละนะฮะ
ค่ะ อ่า
คือไอ้เรื่องที่พูดเนี่ยมันไม่ทำให้ มันไม่ได้ทำให้เพราะว่าปัญหาเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าคุณมีเงินนะฮะ แต่ขนาดการเบิกงบประมาณเนี่ยนะครับคุณยังทำไม่ได้เลยควบคุมไม่ได้เลย
ยังทำไม่ได้ อืม
เพราะว่าตอนนี้มันเกรงเรื่องทุจริตคอร์รัปชันกันหมดนึกออกไหมครับ
ค่ะอืม
มันทำให้เงินเนี่ยมันไม่ออกจากรัฐบาลฉีดเข้าไปไงเพราะฉะนั้นคุณจะมีมาตรการออกอีกเท่าไหร่เนี่ยมันก็กลับไปเป็นปัญหาเดิมว่าไม่มีใครกล้า
ค่ะ เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองไม่เอากระดูกแขวนคอ
ใช่ทุกคนก็กลัวแล้วเมืองไทยเนี่ยก็กลัวเลยฮะกลัวถูกเตะเก้าอี้แล้วก็ถูกใส่ร้ายถูกอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้นะครับพอมีกฎหมายปปงขึ้นมาแล้วเนี่ยมันทำให้ข้าราชการทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาว่าเขาไม่ทำเลยดีกว่า
ค่ะ <laughs>
เขากลัวไงฮะเขาไม่ได้กลัวว่าเขาโกงนะถ้าเขาโกงเนี่ยเขาคงไม่กลัวนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อืมอืม
แต่ที่เขากลัวก็คือว่าเขาไม่ได้โกงแล้วเขาโดนไง ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้มันก็เลยทำให้มันไม่เพราะนั้นจะมีมาตรการออกมาเนี่ยมันก็เป็นอะไรปัจจัยบวกทางด้านจิตวิทยาผมไม่ได้พูดทำให้ขัดแย้งอะไรกับรัฐบาลนะครับผมกำลังพูดปัญหาจริงๆของประเทศชาตินี่ก็คือว่าก็ปีนึงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณจะทำให้มันจบเนี่ยผมว่ารถไฟตัวนี้มันคือรถไฟมันควรจะวิ่งได้สักครึ่งทางแล้วอะ
อืม
มันเกิดปัญหาอะไรล่ะเงินก็มีอย่าบอกว่าเงินไม่มีสามารถออกตราสารนะครับออกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยกู้เงินในระบบมีอยู่เป็น1 ล้านล้านเนี่ยเข้ามาสร้าง200,000 ล้าน300,000 ล้านเนี่ยได้เลยนะ แต่ทำไมไม่ทำล่ะ ไม่ใช่นายกไม่สั่งสั่งแต่คนทำมันไม่กล้าทำ
เอานายกก็ทำเองสิ
มันกลัวประหารชีวิตจริงๆนายกใช้มาตรา 44 นะครับวิธีง่ายๆนะครับ
ไปใช้คนอื่นให้ตายแทน
ให้ญี่ปุ่นทำ ให้ญี่ปุ่นทำให้ญี่ปุ่นทำไปเลยแล้วก็
อืม
บริษัทไทยก็ไปรับเหมาก็ญี่ปุ่นเอาจบไป
ค่ะค่ะ
จะได้ไม่ทุจริตคอร์รัปชันเพราะว่าอะไรครับเพราะญี่ปุ่นไม่ทุจริตแน่นอนนะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นไม่จ่ายใต้โต๊ะแน่นอน
หุยโทชิบ้ายังมีเรื่องเลยนะไปถือ
แต่โตชิบ้าประเทศไทยไงมันไม่ใช่โตชิบ้าญี่ปุ่น
อ๋อไม่ที่ปลอมภาษีเอฟที่ปลอมบัญชีอ่ะ
อ๋อนะครับ
อุ้ยที่ไหนก็เหมือนกันทั้งโลกเลยพี่
คือให้ญี่ปุ่นมันทำไปนะครับเพราะนั้นมันคือญี่ปุ่นทำไป
ค่ะค่ะ
ผมบอกว่าอันเนี้ย200,000 ล้านเหรอญี่ปุ่นเอาไปใช่ไหมญี่ปุ่นจะไปจ้างบริษัทรับเหมาไทยในเรื่องของญี่ปุ่นละ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับทุจริตคอร์รัปชันละใช่ไหมครับ
จ่ายดอกให้ญี่ปุ่นเยอะมาก
ญี่ปุ่นไม่จ่ายแน่นอนเพราะว่าผมทำงานอยู่เมื่อก่อนผมอยู่กับทางอมตะเนี่ยนะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเขาไม่จ่ายเรื่องพวกนี้เลยนะครับให้เราเคลียร์เองหมด
อ๋อเราก็ต้องแบกต้นทุนเองเลยไปเคาะจากเขาเขาจบเขารอจบเข้าใจละ
ไม่ ใช่ใช่ให้เราเคาะไปเคลียร์ใช่เราไปเคาะเพราะว่าการ
อย่ามายุ่งกับ
ใช่ว่าทำโรงงานหนึ่งโรงงานมันติดต่อหน่วยราชการ38 หน่วยงานไง
ต้นทุนเท่าไหร่บอกมา ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับญี่ปุ่นเขาไม่ทำฮะก็ไม่จ่ายใต้โต๊ะเขาทำบนโต๊ะ
ค่ะ
แต่เราจะไปเคลียร์อะไรเขาบอกเรื่องของคุณ ดูเคลียร์ให้ไอให้จบไอซื้อที่ดินอยู่
ค่ะ อ่า อ่า
นี่คือปัญหาของประเทศไทยนะฮะ
แล้ว
เพราะนั้นจะมีมาตรการดียังไงเนี่ยเมื่อเงินมันไม่ลงไป
อ่า
<laughs> นะครับ เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีมันก็เป็นแค่จิตวิทยา
ค่ะอ๋องั้น
นะครับซึ่งในโดยภาพแล้วเดือนสิงหาเนี่ย ตลาดนะครับไม่ควรจะลงควรจะมีการ rebound ได้นะฮะ เพราะเราเลือกวิธีนี้เลือกวิธีไม่ลงวันนี้นะครับผมดูตลาดหุ้นไทยเนี่ยเลือกวิธีไม่จบ
อืม วันนี้เลือกแล้วนะคะ
เลือกแล้วไม่เลือกไม่จบ
เซตวันนี้ตลาดหุ้นไทยเลือก
เลือกไม่จบ เลือกยืดเยื้อยืดเยื้อ
ไม่จบ
เลือกเข้าพรรษาครับ
ถ้า เลือกไม่จบเลือกยืดเยื้อ
เลือกยืดเยื้อก็ rebound ขึ้นไป 1,450 sideway sideway 1,400 1,450 ไปอีกเดือน2เดือนโครมลงไปอาจถึงจะจบอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เลือกวิธีนี้อยู่นะฮะ
อ้าวทีนี้ ก็อาทิตย์หน้าก็ไม่มีอะไรเนาะ
ทิศหน้าไม่มีอะไรนะครับมันก็จะไม่มีอะไรอยู่แบบนี้
ค่ะ
มันก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะครับ
เอ้า ถ้างั้นรัฐมนตรีคลังก็ไม่มีอะไรสิ
ข่าวนี้มันอาจจะใช้ได้แค่วันเดียว
ที่จะพูดออกมา จบแล้วนะเนี่ย10 จุดนะ
แล้วมันก็อาจจะจบ
ค่ะ
นะฮะแต่จบก็
อ๋อ
ผมแน่ใจผมนะคุณม่อนนะ
ค่ะ
ผมอยากให้มันขึ้นไป 1,450 ให้คนที่ไม่ได้ขายและแก้ตัวกันบ้าง คือให้เขาผ่อนบ้างไง อย่าลืมว่าวันนี้ข้างนอกเนี่ยคุณม่อนชาวนาไม่มีตังค์เลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ลามมาถึงคนเมืองแล้วนะคนเมืองติดหุ้นไม่มีตังค์กันนะ
อืม ค่ะ
ขึ้นไปให้ขายกันจากตรงนี้สัก 5% 10% อ่ะ
อือฮึ
ให้มีเงินมาถึงกันบ้างนะ
ค่ะ
ครับก็ผมว่ารัฐบาลฉีดเงินผ่านกองทุนปาซื้อให้ขึ้นดีกว่า
อืม
คนเมืองจะได้แบบ หายใจออกนะฮะ
ค่ะค่ะ
ติดหุ้นกันมันไม่ใช่ว่าขึ้นไปไปซื้อเพิ่มมันอีกล่ะ
ค่ะอ่า <laughs> ค่ะอ่ะคงไม่ละเข็ดแล้วล่ะอ่ะ
นะครับ นะครับผมไม่แล้วเนาะเข็ดแล้วนะถ้าเข็ดแล้วมันจะขึ้นนะ
อ่ะได้ ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะแนวทางวันเสาร์ที่8สิงหาคมจบแล้วล่ะนะคะคนที่ จะต้องโอนเงินต้องโทรไปภายในเดือนนี้เลยแค่นั้นเองนะคะ
นะครับ
ค่ะโทรไป
มันปิดห้องมันเต็มแล้วใช่ไหมหรือไงคุณม่อน
ใช่ใช่ค่ะที่จองไว้ก็ต้องเคลียร์วันนี้หรือไม่พรุ่งนี้
มันฮอตอย่างนั้นเลยเหรอคุณม่อน แต่ผมเรียนนะครับว่าไม่ผิดหวังนะครับคนที่มาเรียนไม่ผิดหวังเพราะว่า
ก็คงงั้นมั้ง แรงขนาดนี้ ค่ะ
ประเด็นปัญหาที่เราไม่ทำ รู้ว่าตลาดลงแล้วไม่ขายหรือว่าตลาดขึ้นแล้วไม่ซื้อนะฮะ
อืม ค่ะ
มันเพราะว่าเราไม่มีความรู้ที่จะไปตัดสินใจไง
อืม
ว่าไอ้แบบนี้มันต้องทำอะไรไง
ค่ะ
ซึ่งในวันที่8เนี่ยมันก็จะเป็นคัมภีร์นะครับ บัญญัติ10ประการที่ว่าถึงคุณเห็นว่าเนี่ยคุณต้องทำอ่ะ
ค่ะ
คุณทำไปเถอะแล้วคุณไม่ผิดหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จเองนะครับ
ค่ะค่ะมันเด้งไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันลงมา
เป็น
อืม
นะครับขาย K-Bank ไปเนี่ย350ไม่ได้ขาย250ไม่ได้ขายหรอกนะ
ค่ะ อืม
แต่ขายตรง238เนี่ยทำไมมันต้องขาย
ค่ะ
แล้วมาซื้อคือวันนี้172แล้วไม่น่าเกลียด
200 บาทตอนนั้นนะเนาะ
ก็ตะโกนอยู่รายการคุณม่อนก็ไปดูผมบอกถ้าหลุด238จะลงละ
อืมอืม
ก็ไปดูที่มันก็จริงไหมล่ะนะฮะ
ค่ะค่ะ
คราวนี้ก็จะไปเปิดให้ดูไปสอนเลยว่าพอคุณมีความรู้ต่อไปคุณฟังผมพูดว่าถ้าหลุด238ต้องขายคราวนี้คุณขายไหมคุณขายเพราะว่าคุณมีความรู้แล้วไง
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับ
อืม
ถ้ามีความรู้มันถึงจะกล้าทำประสบการณ์ง่ายๆดูย้อนหลังนะเขาเรียก
ค่ะ
back test ไปว่าจริงไหมถ้าจริงปุ๊บคุณเชื่อแล้วคุณทำไป
ค่ะ
ต่อไปการลงทุนเนี่ย มันก็จะประสบความสำเร็จเองนะครับการฟังข่าวเรื่องต้องฟังอยู่แล้วแต่ไม่เอามาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจลงทุน
ค่ะค่ะ
นะครับ ฟังมันเพลินดีมันดี นะครับแต่ตัดสินใจจากที่เราจะสอนเนี่ยทั้งพื้นฐานทั้งเทคนิคในวันที่8นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะพี่
ครับช่วยกันไปคนไทยจะได้เก่งนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วต่อไปเราจะได้ไปบุกไปปั่นผู้ที่เวียดนามกันต่อ
<laughs> ค่ะขอบคุณ
โอเคนะครับ
ค่ะ รายละเอียด